ศึกชิงบัลลังก์เจ้าป่า ในป่าลึกแห่งหนึ่ง มีสิงโตชรา ผู้เป็นเจ้าป่าครองราชย์มานานหลายปี ด้วยความแก่ชราทำให้มันไม่สามารถปกป้องอาณาจักรได้อย่างแข็งแกร่งเหมือนเมื่อก่อน สัตว์น้อยใหญ่จึงเริ่มกระสับกระส่าย เกิดความหวั่นกลัวต่ออนาคตที่ไม่แน่นอน มีผู้ท้าชิงสองตัวที่โดดเด่นที่สุด คือ เสือโคร่งผู้แข็งแกร่ง และฉลาด และหมีกันลาด ผู้มีพละกำลังมหาศาล ทั้งสองต่างมีจุดแข็งที่แตกต่างกัน และต่างก็มีความมั่นใจว่าตนเองจะสามารถเป็นเจ้าป่าคนใหม่ได้ เสือโคร่งใช้เวลาฝึกฝนทักษะการล่าและการต่อสู้ มันรวบรวมสมุนที่แข็งแกร่งมาเป็นกำลังสำคัญ ส่วนหมีกันลาดใช้เวลาในการคิดวางแผน และสร้างความสัมพันธ์อันดีกับสัตว์ชนิดอื่น ๆ ในป่า เสือโคร่งประกาศตัวเป็นผู้ท้าชิงอย่างเปิดเผย มันส่งสารไปยังหมีกันลาดท้า ให้มาต่อสู้เพื่อชิงตำแหน่งเจ้าป่า หมีกันลาดยอมรับคำท้า และทั้งสองฝ่ายเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือด เสือโคร่งใช้ความเร็วและความคล่องตัวเข้าโจมตี ส่วนหมีกันลาดใช้พละกำลังในการป้องกันตัวและตอบโต้ ทั้งสองฝ่ายสู้กันอย่าง สูสี ไม่มีใครยอมใคร ในระหว่างการต่อสู้ลิงช่างฉลาด ซึ่งเป็นเพื่อนของหมีกันลาด ได้วางแผนลอบกัดกองทัพของเสือโคร่งทำให้เสือโคร่งเสียกำลังพลไปเป็นจำนวนมาก หลังจากเสียกำลังพลไปมาก เสือโคร่งยังคงดื้อรั้นที่จะสู้ต่อ แต่ด้วยความเหนื่อยล้าและบาดเจ็บ มันจึงไม่สามารถต้านทานพลังของหมีกันลาดได้อีกต่อไป หมีกันลาดชนะการต่อสู้ และกลายเป็นเจ้าป่าตัวใหม่ สัตว์ทั้งหลายต่างยินดีต้อนรับ และให้ความเคารพมัน หลังจากขึ้นครองราชย์หมีกันลาสต้องเผชิญหน้ากับปัญหาใหม่ๆ มากมาย เช่น ภัยแล้งการบุกรุกของมนุษย์ และการทะเลาะวิวาทกันภายในหมู่สัตว์ หมีกันลาดใช้ความฉลาดและความยุติธรรมในการแก้ไขปัญหาต่างๆ มันสามารถรวมพลังของสัตว์ทั้งป่าให้กลับมามีความสามัคคีกันอีกครั้ง และนำพาป่าให้กลับมามีความสงบสุข ข้อคิด เรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นว่าการเป็นผู้นำที่ดีนั้นต้องมีความสามารถรอบด้าน ไม่เพียงแต่มีความแข็งแกร่งทางกายภาพ แต่ยังต้องมีความฉลาด มีความยุติธรรม และสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้เรื่องราวยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของความสามัคคีและการร่วมมือกันเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย